สวัสดีค่ะ โยเกิร์ตสตรองมากค่ะ ร่วมเฟรมกับ พีเค หลังเซ็นใบหย่าแฟนๆ ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องค่ะ
Silhouette. I'm getting stronger, step by step. The
กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนฮือฮากันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่โยเกิร์ตและ พีเค ออกมาเปิดใจเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับ ส่งมาให้ทั้งสองคนอย่างมากมายค่ะ
Trying to protect your soul. We are heroes.
และนอกจากนี้ค่ะในรายการคุยแซ่บโชว์ยังได้เห็นภาพที่ทั้งสองคนยืนถ่ายรูปด้วยกันหลังเซ็นใบหย่ามาด้วย บอกเลยว่ามีความสตรองมากๆเลยทีเดียว แต่แน่นอนว่าในตอนนี้ค่ะ แฟนคลับจำนวนมากส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนตลอดค่ะ
Above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.